ในขณะที่นานาชาติทั่วโลกกำลังเผชิญกับปัญหาวิกฤตการณ์โรคระบาด ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนมากในทั่วทุกมุมโลก ขณะนี้โลกต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คือภัยธรรมชาติที่เกิดจากพายุฝนที่พัดโหมกระหน่ำโจมตีหลายเมือง ทั้งในยุโรป เยอรมัน อินเดีย และจีน นั่นก็คือพายุฝนที่มีปริมาณฝนมากกว่าปกติ ที่เรียกว่าฝนพันปี และมันกำลังจะเกิดขึ้นอีกหลายแห่งในหลายประเทศทั่วโลก สำหรับประเทศไทยของเรา อุทกภัยน้ำท่วม เริ่มจากทางภาคเหนือ ภาคอีสาน และน้ำจะไหลลงมายังที่ราบลุ่มภาคกลาง และในที่สุดจะไหลลงมารวมกันที่กรุงเทพในช่วงปลายปี เหตุการณ์มักจะเป็นเช่นนี้ทุกปี แต่เราก็ยังไม่เคยแก้ปัญหาอย่างได้ผล ในขณะนี้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกประเมินกันว่า ปีนี้จะเกิดพายุใหญ่มากขึ้น ปริมาณฝนจะมากขึ้น ปรากฏการณ์ฝนพันปีจากสภาวะโลกร้อน และเหตุการณ์ลานีญาจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี หรืออีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ จากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง ภาวะโรคระบาดที่เกิดขึ้นในประเทศของเรายังไม่สามารถควบคุมได้ หากอุทกภัยเกิดขึ้นในประเทศไทย มันจะซ้ำเติมเหตุการณ์ให้เลวร้ายมากขึ้น น้ำท่วมในจีนและเยอรมัน รวมทั้งในยุโรปหลายแห่ง ตอกย้ำสภาพอากาศที่เปราะบาง อุทกภัยครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น ในหลายแห่งทั่วโลกในขณะนี้ เปรียบเสมือนคำเตือนที่ดัง และหนักแน่นมากว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศกำลังจะก่อให้เกิดหายนะภัยทางธรรมชาติรุนแรงขึ้นทั่วโลก โดยเหตุน้ำท่วมใหญ่ที่มณฑลเหอหนาน ทางตอนกลางของจีน ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายสิบคน และมีอีกจำนวนมากที่ยังติดอยู่ในรถไฟใต้ดิน ทั้งในเมืองเจิ้นโจว เมืองหลวงของมณฑลเหอหนาน ที่ถูกน้ำท่วมในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนที่ประเทศเยอรมัน ก็ประสบภัยน้ำท่วมหนัก จนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คน เหตุน้ำท่วมที่เบลเยียมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว สามสิบเอ็ด คน หายนะทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับหลายแห่งทั่วโลกนี้ ตอกย้ำว่ารัฐบาลประเทศต่างๆทั่วโลกต้องเตรียมพร้อมรับมือหายนะกับภัยทางธรรมชาติ ลักษณะเดียวกันนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นทั่วโลกในอนาคตอันใกล้ รัฐบาลประเทศต่างๆควรต้องตระหนักเป็นอันดับแรกว่าโครงสร้างพื้นฐานที่พวกเขาสร้างขึ้นมา ทั้งในอดีตหรือแม้แต่ในปัจจุบัน เมื่อไม่นานมานี้ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งเปราะบาง เมื่อถูกโจมตีจากหายนะภัยทางธรรมชาติที่รุนแรง เอดูอาโดเอลาวาน รองศาสตราจารย์ผู้อำนวยการ ร่วมสถาบันกำหนดนโยบายน้ำของลีกวนยู School of Public Policy ของสิงคโปร์กล่าว สถานการณ์น้ำท่วมในจีนที่เกิดขึ้นนี้ ทางการจีนต้องเร่งอพยพประชาชนจำนวนหลายแสนคนออกจากพื้นที่ประสบอุทกภัยที่เกิดขึ้นทางตอนกลางของประเทศ ขณะที่เจ้าหน้าที่รายงานว่ายอดผู้เสียชีวิตจากฝนตกหนักในมณฑลเหอหนานที่ยืดเยื้อมาเป็นเวลานานนับสัปดาห์นั้น เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเป็นจำนวนมากในขณะนี้ หลายเมืองของจีนถูกน้ำท่วมอย่างหนัก และพืชผลถูกทำลาย ขณะที่พายุกำลังเคลื่อนตัวไปยังพื้นที่ทางตอนเหนือ โดยมันได้สร้างความเสียหายโดยตรงต่อเศรษฐกิจในขณะนี้แล้วกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ สำนักพยากรณ์อากาศประจำมณฑลเหอหนาน ได้ยกระดับการประกาศเตือนภัยพายุในสี่เมือง ทางตอนเหนือของมณฑลเหอหนานขึ้นสู่สีแดง ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของระบบเตือนภัยสภาพอากาศ เมืองที่ได้รับผลกระทบได้แก่ ซินเซียง อันหยาง เหอปี่ และเจียจั่ว รายงานระบุด้วยว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วจำนวนหลายคนจากเหตุรถไฟใต้ดินในเมืองเจิ้นโจว เมืองหลวงของมณฑลเหอหนาน ที่ถูกน้ำท่วมเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา รวมทั้งในขณะนี้ยังมีผู้คนสูญหายอีกหลายคน ประชาชนจำนวนกว่าแสนกำลังอพยพออกจากเมืองอันหยาง ซึ่งตั้งอยู่ชายแดนมณฑลเหอหนาน หลังฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมในชุมชน ด้านเมืองซินเซียง ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ที่อยู่ทางตอนเหนือของเมืองเจิ้นโจว มีปริมาณน้ำฝน แปดร้อยสิบสอง มิลลิเมตร ระหว่างต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นระดับที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ ขณะที่อ่างเก็บน้ำขนาดกลางจำนวนถึงเจ็ดแห่งในเมืองมีน้ำเอ่อล้น จนส่งผลกระทบต่อหมู่บ้านและเมืองที่อยู่ใกล้เคียงหลายแห่ง ข้อมูลอย่างเป็นทางการนับจนถึงช่วงนี้ระบุว่ามีประชาชนเกือบ ห้าแสน คนที่ได้รับผลกระทบ และพืชผลในพื้นที่กว่า ห้าหมื่นห้าพัน เฮกตาร์ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก รัฐบาลท้องถิ่นได้ส่งทีมค้นหาและกู้ภัยจำนวนมากกว่า เจ็ดหมื่นหกพัน คนเข้าในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ นอกจากนี้ ผลจากการศึกษาที่ตีพิมพ์ไว้เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาในนิตยสาร Geophysical Research Letters ระบุว่าในยุโรปมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศทำให้มีแนวโน้มว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้งขึ้น และเมื่อเกิดหายนะภัยทางธรรมชาติ แต่ละครั้งจะกินเวลานานขึ้นและหนักหน่วงมากขึ้น กรณีน้ำท่วมใหญ่ในเยอรมันและเบลเยียมในช่วงที่ผ่านมา เป็นเครื่องพิสูจน์ได้เป็นอย่างดี จากการจำลองสถานการณ์จริงจากคอมพิวเตอร์บ่งชี้ว่าขณะที่บรรยากาศที่อบอุ่นขึ้น สภาวะโลกร้อนขึ้น การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศทำให้เกิดความชื้นมากขึ้น ซึ่งหมายความว่าเมื่อเมฆฝนแตกตัวจะก่อให้เกิดฝนตกมากขึ้น และภายในช่วงปลายศตวรรษอาจจะเกิดพายุระดับต่างๆบ่อยขึ้นถึง สิบสี่ เท่าตัว คุณจำเป็นต้องใช้มาตรการทางเทคนิคสนับสนุนให้มีการสร้างกำแพงกั้นน้ำ แต่ขณะเดียวกันเราก็จำเป็นต้องปรับปรุงโมเดลเมืองต่างๆใหม่ด้วย และตอนนี้หลายประเทศเริ่มหันมาพิจารณาที่ราบน้ำท่วมถึงกันมากขึ้น เมื่อเกิดเหตุฝนตกหนักในปริมาณที่มาก วิธีการต่างๆอาจใช้ไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับภาวะที่เป็นอยู่และเกิดขึ้นกับโลกในขณะนี้ให้ได้ เฟรด เฮเทอร์แมน จาก Potsdam Institute for Climate Impact Research ให้ความเห็น ด้านโกเทียนหยาง นักวิทยาศาสตร์ด้านสภาพอากาศของสิงคโปร์ University of Social Science กล่าวว่าควรมีการประเมินแม่น้ำและระบบน้ำทั้งหมดในพื้นที่เปราะบางต่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงและในเมืองต่างๆ รวมถึงในพื้นที่เพาะปลูกอย่างสม่ำเสมอ ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกประเมินกันว่าปีนี้จะเกิดพายุใหญ่มากขึ้น ปริมาณฝนจะมากขึ้นจากสภาวะโลกร้อนจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี หรืออีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ หากอุทกภัยเกิดขึ้นในประเทศไทย จะเป็นหายนะอย่างใหญ่หลวง ด้วยความปรารถนาดี อยากให้ทุกคนเตรียมตัวและวางแผนรับมือกับวิกฤตการณ์ร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้น จากพายุฝนตก น้ำท่วม และอุทกภัย ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปลายปี หรืออีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ